วารุตาจะเจอเก้าบาทไหม ว้าว นี่ค่ะวารุตาเจอเก้าบาทรีบเก็บรีบเก็บก่อนค่ะ วารุตาเจอสามบาทมุมนี้รีบเก็บก่อนค่ะ ว้าว เจอแจ็คพอตมุมนี้สองขวดหกบาทรีบเก็บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกเกือบทั้งวัน แต่พอมาช่วงเย็นก่อนที่เราจะออกไปเก็บขวด พระอาทิตย์ท่านก็ส่องแสงมาให้เราค่ะ ถือว่าเป็นการนำโชคให้กับเราค่ะ เมื่อกี้วารุตาก็เจอเก้าบาทรัวๆ เริ่มต้นแบบนี้รับรองเลยนะคะว่าวารุตาต้องเจอแจ็คพอตรัวๆ เจอรัวๆ เมื่อพร้อมกันแล้วไปลุยด้วยกันค่ะ มายืนดูบรรยากาศมุมนี้ด้วยกันนะคะ มีพระอาทิตย์มีก้อนเมฆแล้วก็สายลมที่แสนเย็นพัดผ่านเรามาค่ะ แต่เมื่อมีแสงพระอาทิตย์ก็หมายถึงความ สว่างความสดใส วันนี้แน่นอนค่ะ เราต้องเจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆไปกันเลยค่ะ วารุตาพูดไม่ขาดคำดูนะคะ เริ่มมืดครึ้มพร้อมกับลมพัดแรงมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ลุยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดแล้วก็กระป๋องที่เรามีอยู่ไปส่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ รอบแรกเราจะได้สักเท่าไหร่ค่ะ วารุตาเจออีกสามบาทรีบเก็บเลยจ้า แปดสิบสองเซนได้มาแล้วค่ะ รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ดอกหน้างัวสวยมากๆเลยค่ะ ดอกตาลตะวันก็สวย สิ่งที่อยู่ในมือวารุตาก็สวยค่ะ และนี่ยิ่งสวยกว่า เก้าสิบ เซนอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือขนมปัง เสียดายมากๆเลยค่ะ กินทิ้งแบบนี้อีกแล้ว นี่คือขนมปังที่เขาทิ้งอีกแล้วค่ะ เห็นอาหารนะคะที่ถูกทิ้งเอาไว้ก็นึกถึงคนที่ไม่มีจะกินเลยค่ะ คนที่ไม่มีจะกินก็ไม่มีจริงๆ ส่วนคนที่มีกินก็มีกินจนล้นเหลือจนต้องทิ้งต้องขว้างแบบนี้ เสียดายเสียดายแล้วก็เศร้าใจมากๆเลยค่ะ วารุตาเจออะไรคะเนี่ย นี่ค่ะ อีกเก้าบาทขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจออีกแล้วในพงหญ้าขอเป็นเก้าบาท โอ้ยวารุตาโชคดีอีกเก้าบาทขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เจอเก้าบาทเก้าบาทเก้าบาท รัวๆแบบนี้ขอให้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆรัวๆนะคะ เมื่อกี้ได้มาเก้าสิบเซนต์วารุตาก็ตีไปเลยนะคะว่าประมาณสามสิบบาท แล้วที่อยู่ในถุงของวารุตาตอนนี้นั่นก็คือยี่สิบเจ็ดบาท ตอนนี้เงินของเราเกือบจะมีเกือบหนึ่งร้อยบาทแล้วค่ะ วันนี้ขอให้ลุ้นได้เอาแบงค์แดงกลับบ้านนะคะ วารุตาเจอนี่แบนตะและแต่แต่อีกแล้วค่ะ แต่เป็นเก้าบาท เดี๋ยววารุตาจะเอาไปส่งอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะเก้าบาท ชายหนุ่มยืนมองเฟอร์นิเจอร์อยู่ค่ะนู่น ไปค่ะชายหนุ่ม เดี๋ยววารุตาจะไปมุมนี้ค่ะ ที่ประจำของเรานั่นก็คือลานจอดรถ เมื่อกี้แฟนถามเธอจะไปริมแม่น้ำรัวกันไหมว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราขอเดินดูบริเวณตรงนี้ก่อนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วารุตาเจอนี่ค่ะ สามบาทอยู่ตรงหน้า รีบเก็บก่อนค่ะ ดีใจจัง เจอรัวๆแบบนี้ ไปกันต่อเลยค่ะ น้ำจากวันนั้นจนถึงวันนี้ตอนนี้ไม่เป็นสีเขียวแล้วนะคะ เป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วค่ะ เดินกันไปตรงที่ป้ายรถเมล์กันเลยนะคะ วารุตาสงสัยมากเลยร้านนี้เขาจะปิดกิจการเหรอคะเนี่ย เพราะว่าหลายครั้งแล้วที่เดินมาเราก็ไม่เห็นเขาเปิดสักทีค่ะ ช่วงนี้อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ เพราะว่าร้านหลายๆร้านก็ปิดตัวลงเยอะมากเลยค่ะ มีผู้ชายใจดีวางไว้ให้วารุตาไหม ขอดู อุ้ยนี่ค่ะ สามบาทอยู่มุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ ขอดูมุมนี้ไม่มีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้นะคะ ลดจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วารุตาก็ยังว่าแพง ผู้คนก็ยังคงมีเดินกันแบบประปรายนะคะ ทางพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป บรรยากาศที่นี่จะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นจน ประมาณถึงสามสิบองศากันเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศมุมนี้ก็ยังมีผู้คนนั่งอยู่บ้างนะคะ ไม่เยอะ วรุตาขอเอาขวดไปส่งก่อนนะคะ วรุตาได้เก้าสิบเอ็ดเซนต์พร้อมนี้ค่ะขวดที่เจอในถังขยะรีบไปคืนข้างหลังกันเลยนะคะเพราะว่าขวดบางที คนที่มาส่งเขาไม่ทราบว่าข้างหลังสามารถคืนขวดที่เครื่องไม่รับได้เขาก็เลยวางไว้ในถังขยะวารุตาเจอเราก็เอาไปคืนแค่นี้เราก็ได้เงินมาเพิ่มแล้วค่ะ วันนี้บรรยากาศในห้างไม่ค่อยคึกคักนะคะไปกันค่ะ แวะดูถั่วหน่อยค่ะน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ ได้มาเพิ่มอีกหกสิบสี่เซนเดียวเอา บิลนี้ไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งยูโรหกสิบเซนต์ เมื่อกี้วารุตาเจออาณาอาณานี่เป็นพนักงานที่อยู่แผนกเนื้อสัตว์นะคะแล้วเธอก็มายืนซื้อเครื่องดื่มหน้าวารุตาแล้วเศษเงินของเธอเหลือหนึ่งเซนเธอบอกออกมาให้วารุตาว่าอย่างไงบอกกันนะนี่เธอน่ารักมากๆเลยเธอบอกเธอเหมือนกันน่ารักเหมือนกันว่าอย่างนั้น กำลังจะบอกข่าวดีกับทุกๆท่านว่าตอนนี้วารุตาได้สองยูโรห้าสิบนั่นหมายความว่าตอนนี้วารุตาได้แบงค์ร้อยอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคำที่น้องบอกมาว่าให้พี่เจอรัวๆเจอรัวๆรุ้งกินน้ำสวยจังค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนรุ้งกินน้ำก็ปรากฏให้เราเห็นแบบนี้ช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ
Hallo, hallo, hallo.
รุ้งกินน้ำสวยมากเลยค่ะแล้วก็ใหญ่มาก โอ้โห ตีเกือบไปครึ่งท้องฟ้าเลยค่ะ เมื่อกี้แฟนเขาบอกวารุตาว่าเธอเมื่อกี้คุณยายก็เพิ่งเดินผ่านริมแม่น้ำรัวไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีชายหนุ่มอีกคนนึงเขาก็มาเดินเก็บขวดด้วยเหมือนกัน แฟนบอกว่าอย่างนั้นเราคงจะไม่มีหวังแน่เลยว่าอย่างนั้นบอกไม่เป็นไร บรรยากาศแบบนี้ มาเดิน เสี่ยงเอาก็ได้เพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยคุณยายเธออาจจะไม่เห็นทั้งหมด เราก็ มาลองเสี่ยงโชคด้วยกันค่ะ ตราบเท่าที่ยังมีแสงพระอาทิตย์ส่องให้เราเห็นทางแบบนี้ วารุตาคิดว่าความหวังเราไม่เคยสิ้นค่ะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยจนทำให้แม่น้ำในแม่น้ำรัวเขาขึ้นสูงมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับในประเทศไทยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อกี้แดดส่องตอนนี้พระอาทิตย์ท่านก็ไปหลบอยู่หลังก้อนเมฆเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเห็ดอ่าอาลิมัสนะคะหูยสวยมากๆกำลังแบบ แตกอ่อนๆอ่อนๆหูยมาดูมุมนี้ด้วยค่ะ หูยกำลังน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ บรรยากาศเริ่มมืดอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ในประเทศเยอรมันเองตรงที่วารุตาอยู่นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยค่ะ ในหนึ่งวันมีสามฤดูนั่นก็คือ แดดออก ฝนตก ลมพัดแรง จนตอนนี้เราก็เริ่มงงแล้วค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงฤดูกาลไหนกันแน่ เพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้จะเป็นช่วงฤดูร้อนในประเทศเยอรมันค่ะ แต่บรรยากาศที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเปรียบเสมือน การเปลี่ยนแปลงของฤดูในช่วงเดือนเมษายนหรือเป็นฤดูของใบไม้ร่วงค่ะ สามีเจออะไร เจออะไรอีกอะ ยืนยิ้มเอามาให้ดูหน่อย
Leider nicht sagen, ich will
เจออะไร Was hast du gefunden
Ist ja peinlich.
ฮะ นี่คือสิ่งที่สามีเจอค่ะ นั่นก็คือหนึ่งเซน ดีใจค่ะ ที่เราได้เจอหนึ่งเซน ถือเป็นเงินนำโชคของเราอีกแล้วค่ะ
Optimistisch bleiben, ne?
อือหือ
Und am wenigsten mitrechnest.
แบล็คเบอร์รี่ดำๆค่ะนี่ลูกนี้ อุ้ย วรุตารอให้แดดเขาออกก่อนนะคะ ถ้าแดดออกแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราได้เก็บเขา แบบที่หวานอร่อย เขาโดนน้ำเยอะ พอโดนน้ำเยอะเขาก็จะเน่า พอเน่าแล้วรสชาติเขาจะไม่มีรสชาติหวาน เขาจะเปี่ยมไปด้วยน้ำ แล้วจะไม่อร่อยเลยค่ะ รออีกนิดนึง ชายหนุ่มเดินไปนู่นแล้วค่ะ วันนี้ผู้คน มาเดินริมแม่น้ำไม่เยอะนะคะ ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมาก แดดมาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็หาย ตอนนี้เริ่มมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ
Sind hier noch Vorgärten, ne?
วรุตาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ โอ้โหย นี่ค่ะ แดงเถือกแบบนี้เลย โอ้โหย เต็ม เต็มไปหมดเลยค่ะ วรุตาเจอเห็ดโคนฝรั่งค่ะ โอ้ยดอกอย่างใหญ่เลย ดอกใหญ่มาก เสียงจิ้งหรีดเริ่มร้องแล้วค่ะ บรรยากาศเมื่อย่างเข้ามาสู่ริมแม่น้ำรัว สายลมที่พัดมาเย็นมาก รวมทั้งได้ยินเสียงน้ำไหลแบบ ฟังแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ วรุตาขอแวะตรงต้นแอปเปิลอีกสักหน่อยนะคะ ลูกกำลังเริ่มแดงแล้วค่ะ ที่ร่วงหล่นก็มีนะคะเนี่ย เสียดาย ลูกข้างบนนู้นค่ะ ดกเชียว ที่แดงก็เริ่มแดงแล้วค่ะ ขอวรุตาสักลูกเอาที่เตี้ยๆนะคะ มาทุกทีก็อดที่จะเก็บกินแอปเปิล ที่จากธรรมชาติไม่ได้สักทีค่ะ เพราะว่าเขาปลอดสารพิษแถมมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม หวาน อร่อยมาก นี่คือต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งนะคะ ดกมาก ดกจริงๆ แล้วหล่นลงบนพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ลูกเขียวนี้เต็มไปหมดเลย น่าเสียดายจังค่ะ เขาเจอลมเจอฝน เขาก็หล่นลงบนพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ตาเจอสามบาทรีบเก็บก่อนค่ะ วารุตามาเดินใต้สะพานอีกแล้วค่ะ นี่คือเหล็กล้วนๆเลยนะคะ มุมด้านบนนั่นก็คือเหล็กค่ะ ด้านล่างนี่มืด แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ เริ่มมาตัดต้นไม้เพื่อที่จะให้ ดูโล่งนะคะ แม่น้ำตอนนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะ เดินขึ้นกันไปเลยค่ะ มืดครึ้มแบบนี้ วรุตาขึ้นมาแล้วค่ะ สามียืนรออยู่นี่ วารุตาจะเจอเก้าบาทไหม ว้าว นี่ค่ะ วารุตาเจอเก้าบาทรีบเก็บรีบเก็บก่อนค่ะ ชายหนุ่มบอกว่าขอวิตามิน หาวิตามินกินหน่อยค่ะว่าอย่างนั้น มุมนี้ก็ดำค่ะ สามีเก็บกินใหญ่เลยค่ะนู่น กินใหญ่กินใหญ่เลย เขาบอกว่าอร่อยค่ะมุมนี้ สามีบอกว่าเธอนู่น สามบาทสองขวดว่าอย่างนั้น ข้างบนสามีก็เก็บ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่ มุมนี้วารุตาก็ขอเก็บขวดก่อนค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว ชายหนุ่มเก็บเอาเก็บเอา เมื่อกี้บอกว่าอร่อยดีนะเธอว่าอย่างนั้น โอ้โห นี่ดูช่อนี้ค่ะ เสียดายคือเขาเจอน้ำเยอะจนเขาจะขึ้นราไปหมดแล้วค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ปีนี้เป็นปีที่ เยอะมาก แต่สุดท้ายเจอฝนก็ ก็เสียหายไปหมดเลยค่ะ เรากำลังเดินเอาขวดไปส่งได้ยินเสียงพนักงานเก็บผักเข้าไปในห้างอีกแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าห้างใกล้จะปิดลงแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสามทุ่มแล้วค่ะ วรุตาเจออีกสามบาท แต่แบนตะและแต่แต่เหมือนเดิมค่ะ แต่ค่าของเขาก็ยังคงเป็นสามบาทเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้รีบเก็บเลยค่ะ วรุตาเจออีกสามบาทนี้ค่ะ รีบเก็บเลยค่ะ เครื่องพังค่ะ เขาบอกว่าให้วรุตาไปคืนด้านหลังค่ะ แล้วใกล้จะปิดห้างแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะมีพนักงานมา เคลียร์ให้วรุตาหรือเปล่ารีบแล้วค่ะ วรุตาได้มาอีกแล้วรีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ ก่อนที่ห้างจะปิดค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ หกสิบเซนอยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงระฆังตีแล้วนะคะ นี่คือเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ เราทันพอดีเลยนะคะ ตอนนี้วรุตามีเงินอยู่ในกำมือนั่นก็คือ สาม ยูโรกับ สิบ เซนค่ะ นั่นหมายถึงว่าเราได้แบงค์ร้อยกลับบ้าน ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นำแบงค์แดงกลับบ้านชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ผู้คนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วนะคะ มีน้องหลายๆคนว่าทำไมผู้คนน้อยจัง ดูเหมือนจะเป็นเมืองร้าง คือปกติที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมืองที่วรุตาอยู่เป็นเมืองเล็กนะคะ คือ พอตอน มืดแบบนี้ผู้คนเขาก็จะเริ่ม กลับบ้านกันค่ะ ก็เลยทิ้งแต่ความเงียบสงบไว้แบบนี้ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าดูนะคะ แดง ไม่เหมือนกับขาไปเลยนะคะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้แบงค์ร้อยกลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเรามาด้วยดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย